สวัสดีครับวันนี้ก็ มีเรื่องเกี่ยวกับ สมาธินะครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า meditation นะครับนำมาเล่าในเรื่องของ เวลาทำทัวร์เนี่ยเวลาผมไปทำทัวร์ก็มี การพูดคุยถึงเรื่องนี้แล้วก็ ฝรั่งก็จะมาถามว่า ทำสมาธิหรือ meditation เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็โดยลึกๆเราก็นึกในใจว่า meditation เนี่ยมันก็เป็น ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขาก็น่าจะรู้ในเรื่องของการทำสมาธินะครับ แต่พอไป เปิดใน dictionary นะครับ ความหมายของสมาธิของฝรั่งนี่ก็ ค่อนข้างจะแตกต่างจาก การทำสมาธิของ ทางพุทธนะครับ หรือว่าการทำ อานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออก ทำยุบหนอพองหนอเป็นต้นนะครับ ผมก็บอกว่าทาง บ้านเราเนี่ย ถ้าฝึกสมาธิก็คือการอย่างง่ายๆที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดโดยไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ก็คือการใช้ ลมหายใจ ใช้รูจมูกของเราสองข้างเนี่ยครับ เป็นการฝึกก็คือ เวลาเราหายใจเข้าเนี่ยเราก็รู้ตลอดว่าเรากำลังหายใจเข้าเวลาหายใจออกเราก็รู้ตลอดว่ากำลังหายใจออก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับใจก็จะส่งไปทางโน้นบ้างทางนี้บ้างแล้วก็ดึงกลับมาเรื่อยๆสุดท้ายเราก็จะเจอ ความสงบ หรือว่าความสุข จากการ ที่จิตเป็นสมาธินะครับ แล้วก็ ความหมายของสมาธิ ใน การอธิบายของ พจนานุกรม อังกฤษอังกฤษนะครับ ผมก็ไปลองค้นมาดูนะครับก็ มาจากสองสำนักนะครับจากออกฟอร์ดแล้วก็ลองแมนนะครับ ความหมายที่หนึ่งนะครับ อันนี้เล่ารวมกันเลยนะครับจากสองสำนักนี้นะครับ ก็คือการฝึกจิต การฝึก ด้วยการคิดอย่างลึกซึ้งในความเงียบ โดยเฉพาะเหตุผลหรือความเป็นเหตุเป็นผลทางศาสนา หรือเพื่อทำให้จิตสงบนะครับ ก็มีตัวอย่างประโยคก็คือ หล่อนหรือเธอเธอค้นพบความสงบ จากการฝึกโยคะ และการทำสมาธิ ในความหมายของ meditation นะครับ ในความหมายของฝรั่งนะ เขากำลังอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ และไม่เห็น ตอนที่ฉัน เดินเข้ามานะครับ ความหมายที่สองคือการคิดอย่าง จริงจังอย่างซีเรียส ในเรื่องบางเรื่อง ครับ แล้วก็ความหมายที่สามก็คือการฝึกทำให้จิตว่าง จากความคิดหรือความรู้สึกเพื่อจะได้รู้สึกผ่อนคลาย นะครับ และเพื่อเหตุผลทางศาสนา ครับ ตัวอย่างก็คือโยคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการฝึกการหายใจ การยืดคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็การ ฝึกสมาธิหรือ meditation นะครับ การทำให้จิตว่างนี่ฝรั่งเขาเคยมาถามเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเขา ถามเพราะว่าเขาได้ยินจากพระทางพุทธหรือว่า เป็นสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วว่าการทำสมาธิเนี่ย คือการทำให้จิตว่างในวัฒนธรรมของเขานะครับ เขาก็บอกว่าทำให้จิตว่างนี่ทำยังไงนะครับ ผมก็ ยกตัวอย่างว่า ทำให้จิตว่างนั่นก็คือ เป้าหมายคือการไม่ คือเราทำให้จิตว่างไม่ได้แต่ว่าเราสามารถที่จะ concentrate หรือว่าจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยได้แล้วก็ ความว่างก็จะเกิดนะครับ คือทำอย่างหนึ่งแล้วก็จะได้อย่างหนึ่งนะครับคือมันเป็นเหมือนกับว่า กุศโลบายนะครับ ก็คือ จดจ่อกับลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ก็ทำไปเรื่อยๆก็จะเกิดสมาธิเกิดความสุขใจความปีติความอิ่มใจนะครับแล้วก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความที่จิตว่างในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้า คุณอยากจะทำมากกว่านั้นคุณก็ต้องไปศึกษาในเรื่องของวิปัสสนานะครับ เป็นการพิจารณาเรื่องของ กฎไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงความทุกข์ความทน ต่อสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็ความไม่ใช่ตัวตนนะครับ ก็มันก็เป็นอะไรที่สูงขึ้นไปอีกซึ่งคุณควรที่จะไป ศึกษาจากผู้ที่มีความรู้หรือว่าพระ ที่เป็น อาจารย์ในเรื่องของการสอนวิปัสสนานะครับ แล้วก็มีโอกาสได้บอกเขาด้วยว่าถ้า เรามีปัญหาเรื่องของการนอนหลับเนี่ย การฝึกสมาธิในแนวนี้เนี่ย มันก็จะช่วยให้เขานอนหลับได้ดีแล้วก็ เขาเรียกว่า กำจัดความเครียดได้ควบคุมความเครียดได้นะครับ แล้วก็เป็นการสงบ สงบ พวกหัวใจพวกการทำงานของร่างกายต่างๆเนี่ยมันก็จะสงบลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ว่าเล่าตามประสบการณ์ที่ผมเคยไปทำทัวร์นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเป็นเรื่องที่ น่าขำอยู่นิดนึงนะคือ มันมีเพลงเพลงหนึ่งชื่อว่า Thai Meditation นะครับ สะกดด้วย ที เอช เอ ไอ แบบ Thailand นะครับแล้วก็มี S อีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็น meditation ผมเจอเพลงนี้ตอนประมาณสัก ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับเคยซื้อคีย์บอร์ดมาฝึกเล่นนะครับแล้วก็มันจะมีเพลงที่ติดมานะครับ เพลงเพลงคลาสสิก ก็จะมีพวกบีโธเฟนพวกโมซาร์ทพวกอะไรเงี้ยครับและหนึ่งในนั้นก็คือ Thai Meditation จริงๆมันออกเสียงว่า Thais Meditation นะครับ ถ้าใครอยากจะลองไปฟังดูนะครับมันก็ มี ผมลองไปค้นดู ที่มานะ มีคำอธิบายว่า เพลงนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับ เรื่องของ โอเปร่านะครับในฝรั่งเศส แล้วก็ เป็นเรื่องของ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อทาอิสนะฮะ คือ อ่านที่ถูกก็คือทาอิสแต่มันก็เขียนเขียนว่าไทยแล้วก็เติมด้วย S นะถ้าจำง่ายๆเธอเข้ามาบวชในศาสนาคริสต์แล้วก็ พยายามที่จะ ทำจิตให้เป็นสมาธิ ในความหมายว่าเป็น meditation นะครับแล้วก็ ต้องต่อสู้กับอารมณ์ตัวเอง อย่างที่เรียกว่าทุรนทุรายเลยนะครับมันก็มีท่อนหนึ่งของเพลงเนี่ย ที่มันมีลักษณะของการ ต่อสู้ดิ้นรน นะครับเพื่อที่จะ ข่มจิตเพื่อที่จะเอาชนะชนะ จิตหรือชนะกิเลสของตัวเองให้ได้ตอนหลังก็เธอก็กลายเป็นนักบวชในคริสตศาสนานะครับเพลงนี้ก็มีการนำออกแสดงครั้งแรกในปารีสนะครับเมื่อปีหนึ่ง แปดเก้าสี่นะครับ ก็มี นักดนตรีเก่งๆที่มีชื่อของโลกออกมาเล่นหลายคนนะไม่ว่าจะเป็น อิซักเพอร์แมนหรือว่าโยโยมานะครับที่เป็นนักเชลโลของ จีนนะครับ ก็เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะวางลิงก์เพลง Thai Meditation หรือว่า Thais Meditation เอาไว้นะครับ คือพอเห็นเพลงนี้ตอนแรกเนี่ยนึกคือมันด้วยจินตนาการนะครับคิดว่าฝรั่งก็คงมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ ไปวัด <laughs> ไปวัดที่ใดที่หนึ่งนะอาจจะไปวัดโพหรือว่าไปวัดอรุณอย่างเงี้ยแล้วก็ เห็นพระทำสมาธิอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บบรรยากาศมาแต่งเป็นเพลงครับอันนี้เป็นจินตนาการนะครับแต่จริงๆแล้วมัน มันไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องของทาง ศาสนาคริสต์คริสตศาสนานะครับ ซึ่งเป็นบทเพลงที่ ไพเราะมากนะครับ หวาน ซึ้งนะครับ ก็คือฟังแล้วผ่อนคลายด้วยนะครับ ก็ หวังว่า คลิปนี้ อาจจะสร้างความ เพลิดเพลินแล้วก็ให้ความรู้ให้กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ